ครับ
อยู่กับมวยไทยมานาน ซาโต้ คู่ที่ผ่านมาเมื่อกี้ ดูใครชนะ
อ่า
เพชรส่องแสงกับ
ใช่ครับ ผมคิดว่าแดงชนะ ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดว่าแดงชนะ
อ่าคิดว่าอ่า อาวุธชัดเจนใช่ไหม เออชัดเจนกว่า
นี่ครับนี่นี่ขนาดต่างชาตินะครับเขาดูอาวุธมวยไทย
อันนี้คือญี่ปุ่นหัวใจมวยไทย
ญี่ปุ่นยังดูแดงชนะ ญี่ปุ่นยังดูมวยเป็น
ครับ
แต่กรรมการสามคนคนไทยดูมวยไม่เป็น
ดูไม่เป็นหรือแกล้ง
เจตนาหรือเปล่า
เออ
พูดเอ้ยหยาบมากนะคุณหยาบมากผมรับไม่ได้เลย
ผมว่ามันไม่ธรรมชาติ
เออไม่ธรรมชาติไม่ธรรมชาติอันเนี้ย
มันเป็นเหตุผลที่ทำให้มวยไทยตกต่ำไหมครับ
ใช่ ราคาการเล่นผิดปกติ
จากสามต่อสี่รอง
วิธีการ
เต้นไปเต้นมา
ใช่แล้วแยกกันเหลือสามสองรอง จะข้ามไปฝั่งน้ำเงินอย่างเดียวเนี่ยมันมันผิดปกติทุกอย่างอ่ะคู่เนี้ย ฝากหน่อยฮะ ต้องตรวจต้องตรวจสอบกรรมการ
ทุกคนก็พยายามทำให้มวยไทยดีขึ้นครับแต่การตัดสินก็ต้อง
ญี่ปุ่นยังดู
ครับนี่ครับ นี่ครับเขามองว่าแดงน่าชนะนะครับ
อาวุธชัดเจนกว่า
เขาดูแบบ
เขาบอกว่าอาวุธชัดเจนกว่า
ดูอาวุธมวยไทย
ใช่
นะครับ ก็เป็นกำลังใจครับ
เป็นอย่างนี้พอแล้วผมไม่เอาแล้ว เป็นอย่างนี้ผมไม่เอาแล้วครับ ผมพอไปผมไปเลี้ยงหลานดีกว่า สบายใจดี
แต่มองมองมองแล้วเนี่ย
โอ้โหมวยสี่ยกแพ้ผมทุกยกแล้วยกห้าไม่ทำอะไรกันด้วย แล้วมันเขาชนะตรงไหน ชนะตรงเสียงหนีอย่างเดียวอย่างนี้เหรอ ชนะลูกนี้เหรอ เขาเอาลูกนี้มาชนะเลยครับ
มันสุดท้ายนี่
โอ้โห
มั่นใจยังไง
ก่อนหมดยกก็เตะเตะส่งอีก พอแล้วครับผมกับมวยผมพอแล้วผมไปเลี้ยงหลานผมดีกว่า เลี้ยงหลานดีกว่าสบายใจดี
ถึงกรรมการไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ ก็รู้ๆอยู่แล้วครับ เรื่องนี้ก็รู้ๆอยู่แล้วครับไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผม รู้รู้
คือน้ำอะไรทองก็มั่นใจเลยว่าพอแล้ว
โอ้ ย พอแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ
พอแล้วครับเลี้ยงหลานดีกว่า
ไม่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 สู้แล้ว
พอแล้วครับพอพอแล้วครับผมพอแล้ว
เรียบน้ำ
สู้มาสามสิบกว่าปีแล้วครับมวยเนี่ยพอแล้ว เลี้ยงหลานดีกว่าครับผม
เป็นกำลังใจให้กับ
การตัดสินของกรรมการ เรามั่นใจใช่ไหมหมดยกสุดท้ายเรามั่นใจยังไง
ก็ชนะ
อ๋อ หลังจากที่กรรมการตัดสินให้คู่ต่อสู้เราชนะตอนนั้นเรา เรามีความรู้สึกยังไง
เสียเสียใจครับ
หัวหน้าค่ายเขาบอกว่าจะเลิกไปเลี้ยงไก่ เราเราเรารู้สึกเราเรายังไงเนี่ยเราอยากจะชกต่อหรืออะไรยังไง
อยากชกต่อ
อยากชกต่อนะ มีโอกาสอยากแก้มือไหม ฮะพิกัดเก่าไหม
เอาร้อยสิบสองครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่น้อง
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า อ่า เอาเอา ขอร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสอง เอาเอาบอกบอกแฟนมวยหน่อยน้องวันนี้
นี่ก็เต็มที่แล้วครับ
อืมเอาเอาเอาเป็นกำลังใจให้นะน้องนะเอาเป็นกำลังใจให้เรื่องแสง
ครับสู้ต่อไปครับน้อง
โอเคนะ
นี่เป็นบรรยากาศหลังเกมของเพชรส่องแสงครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามชมครับ